สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับ วันนี้ก็มีข่าวสารนะครับ ความคืบหน้ากับโครงการเราชนะ สำหรับกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับ หลังจากที่ลงทะเบียนกันไปแล้วนะครับ และตรวจสอบสิทธิ์ และวันนี้ท่านไหนนะครับที่ผ่านก็จะได้รับเงินรวดเดียวนะครับ 7,000 บาทเลยนะครับ รอบนี้ก็รับเป็นก้อนนะครับ ก็ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนได้เป็นอย่างดีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดกันนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ และใครมีข้อสงสัยหรือแนะนำติชมช่องนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เปิดความคืบหน้านะครับ โครงการเราชนะกลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับ เตรียมรับเงิน 7,000 บาทวันนี้นะครับ วันที่ 9 เมษายนนะครับ เผยล่าสุดนะครับ มีผู้ได้รับสิทธิ์ รวมนะครับ 32.8 ล้านคนนะครับ คิดเป็นมูลค่าใช้จ่ายหมุนเวียนแล้วกว่าประมาณ 190,000 ล้านบาทนะครับ นางสาวกุลยาตันติเตมิตรนะครับ ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับ ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังนะครับ เปิดเผยถึงความคืบหน้านะครับ การประกาศผลการคัดกรองคุณสมบัติประชาชนนะครับ กลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะครับ หรือกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับ ที่ต้องลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเราชนะระหว่างนะครับ วันที่ 8 ถึง 26 มีนาคม 2564 นะครับว่า ประชาชนที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับ สามารถตรวจสอบผลการคัดกรองคุณสมบัติได้ตั้งแต่วันที่ 5 เมษายน 2564 นะครับ ทางเว็บไซต์เราชนะ .com หรือ call center ของธนาคารกรุงไทยนะครับ โดยผู้ผ่านการคัดกรองคุณสมบัตินะครับ จะได้รับโอนเงินนะครับสิทธิ์จำนวน 7,000 บาทนะครับ สามารถใช้จ่ายวงเงินสิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนแบบอเนกประสงค์ หรือสมาร์ทการ์ดนะครับ ได้ที่ผู้ประกอบการร้านค้านะครับ หรือผู้ให้บริการที่เข้าร่วมโครงการเราชนะ ตั้งแต่วันที่ 9 เมษายนถึง 31 พฤษภาคม 2564 นะครับ สำหรับประชาชนนะครับ กลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ นะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่อยู่ในภาวะพึ่งพิง ผู้สูงอายุผู้พิการทุพพลภาพนะครับ ผู้ป่วยติดเตียงนะครับ ที่ไม่สามารถเดินทางออกจากที่พักอาศัยได้นะครับ และจำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยงานรับลงทะเบียนเคลื่อนที่ ที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการนะครับ ระหว่างวันที่ 27 มีนาคมถึง 9 เมษายน 2564 นะครับ จะทราบผลการคัดกรองคุณสมบัติได้ตั้งแต่วันที่ 28 เมษายน 2564 เป็นต้นไปนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับที่ผ่านมากระทรวงการคลังนะครับได้รับเบาะแสเกี่ยวกับการทุจริตของผู้ประกอบการร้านค้านะครับผู้ให้บริการที่เข้าร่วมโครงการเราชนะรวมถึงประชาชนที่มีพฤติกรรมการใช้จ่ายวงเงินสิทธิ์ที่ไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการนะครับเช่นการแลกวงเงินสิทธิ์เป็นเงินสดนะครับการขึ้นราคาสินค้าอย่างไม่เป็นธรรมนะครับทั้งนี้นะครับประชาชนที่พบเห็นพฤติกรรมที่ไม่เป็นไปตามเงื่อนไขของโครงการนะครับสามารถแจ้งเบาะแส รวมถึงการส่งหลักฐานการกระทำผิดเงื่อนไขนะครับ มาที่สำนักงานเศรษฐกิจการคลังได้นะครับ และนี่ก็เป็นความคืบหน้านะครับของโครงการเราชนะนะครับล่าสุด ที่ช่องได้นำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้ทราบกันนะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ